พอทำไปปล่อยแล้วแม่ซื้อว่าจะมาด้วยป้า
เอาคุณตาไปด้วยอะ เอาคุณตาไปด้วยเอาไป
พลอยใส
ควายใสพอทำไปปล่อยเพิ่นแล้วอยู่ราคาอยู่แสนห้า
ยืนเอาไปนั่งข้างหลัง
เนี่ยเนี่ยไปอยู่จังหวัดใดลูก
ร้อยเอ็ดจ้ะพ่อ
โอ้เราอย่าถ้าคนอยากติดตามเบอร์โทรเบอร์ใดลูก
น้องขอบ
เบอร์ศูนย์เก้าสามสองเก้าห้าหกหกเก้าสองค่ะ
โอ้
ขึ้นไหมลูก ขึ้นนั่งเลยครับ
อย่าเฝ้านางลูกหามันตื่น มันบ่เคยเหี้ย ที่จำพอสำไว้เท่าใดจำไปหาหมื่นเนาะ
จ้า
แม่น
จำไปหาหมื่น วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สองกันวะ
ที่สอง
แม่น
จะไปนั่นแล้วสิยายไอ้นั่นแหละแบ่งปันแล้วแบ่งปันลูกไปเต้าไปเลี้ยงแล้ว ม่านกับม่านเก่าเจริญ
ค่อยๆลูกค่อยๆลูก
ม่านเก่าเจริญได้เดือนแล้วนี่
ได้เจ็ดสิเข้าแปด
เจ็ดเดือนที่เขาเปลี่ยนเดือนแล้วครับ
เดินเดิน
ครับนั่นลูกคนตัวหนึ่งตัวสวยงาม
เดินเดิน เอาเอาทำพิธีเอามาคล้องก่อนก็ได้เอามาคล้องก่อนแล้วเพิ่นไปไปถอดออกพักให้ไหม
ครับ เออ ไปคลองกันก็ได้มาทำที่คลองกันก็ได้เออ
คล้องคล้องเลย
ของเลย
เอาเสือกใส่ผูก
อ่าเพิ่นนี่ปลุกเสกมาได้เลยครับเนี่ย มือดีวันดีเลยเลยมา
แม่น
นั่น
มาคลอง
เลยมาของพ่อให้ อ่า จับส่วนไม้พอนะ
มันสั่น
นั่นสั่นว่าจับส่วนไม้พอนะ
มันสั่น
มันสั่น มัดว่าได้
เอาบ่ได้เสียง
เอาไปยังทำวิธีได้ไปแล้ว
ที่คล้องแล้วเออคล้องแล้วค่อย
ทำวิธีคลองแล้วอ้าวแก้วแล้ววะเนี่ย
ค่อยเฮ็ดใช่ไหม
เด้อบ่เนี่ยไปคำคูณน้ำเพิ่นเด้อบ่เนี่ย
โอ้ยคุณแม่ทำธุระอยู่คุณแม่ทำธุระอยู่
ไปไปคำไปคูณให้เพิ่นไปหางไปมีตัวบ่เนี่ยพอสำนี่หลายตัวแล้วพอสำเลี้ยงบ่ไหวมันหลายแล้ว อีหล่าไปอยู่พุ่นมาเนี่ยแต่พุ่นอยู่พุ่น น้ำลูกน้ำเต้าคำคูณตัวมันน่ะ
เอาโอ้ยเอามาให้แม่ไปเกลเกล
อ่าครับมีเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ